สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือ ได้ดำเนินการจัดทำโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ สร้างการทำงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ตามหลักธรรมาภิบาล พร้อมส่งเสริมให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัด มีทัศนคติวิธีคิดที่ยึดมั่นในหลักคุณธรรม ตามแนวทาง พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา ตลอดจนหน่วยงานเป็นแบบอย่างด้านคุณธรรม พร้อมส่งเสริมเครือข่ายความร่วมมือภาคประชาชน โดยขับเคลื่อนกิจกรรมผ่านตัวชี้วัดทั้ง 5 มิติ ดังต่อไปนี้ 1. ด้านบทบาทผู้บริหาร และความพยายามริเริ่มของหน่วยงานในการสร้างความโปร่งใส นายมรุตภูมิมี พัฒนาการอำเภอท่าเรือ ได้แสดงเจตจำนงของผู้บริหาร ในการเอาจริงเอาจังต่อการสร้างความโปร่งใส เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา โดยสนับสนุนการดำเนินงาน 5 ด้านด้วยกัน ได้แก่ ด้านการบริหารงานบุคคล มีกลไกสนับสนุนความโปร่งใส และเป็นธรรม ในการประเมินผลการปฏิบัติราชการตามประกาศหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติราชการ พร้อมมอบหมายงานและหน้าที่รับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ให้บุคลากรของสำนักงานอย่างเหมาะสม ตลอดจนการลงนามในโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การดำเนินงานตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2564 ด้านการบริหารงบประมาณ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือ ได้รับงบประมาณรวมทั้งสิ้น 2,526,550 บาท โดยแบ่งออกเป็นตามโครงการดังต่อไปนี้ 1. โครงการสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 200,000 บาท 2. โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 943,000 บาท 3. โครงการจัดทำและประสานแผนพัฒนาตำบล จำนวน 46,800 บาท 4. โครงการส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน 13,600 บาท 5. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารกองทุนเพื่อเกษตรกรและแหล่งสินเชื่อภาครัฐ เพื่อการเข้าถึงแหล่งทุน จำนวน 7,300 บาท 6. โครงการบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก จำนวน 8,000 บาท 7.
งบประมาณในการสนับสนุนการขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์และนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี รวม 113,850 บาท 8. งบประมาณตามแผนฟื้นฟูหรืองบเงินกู้ จำนวน 1,194,000 บาท โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือ ได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินงบประมาณเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ขั้นตอน และวิธีการที่กำหนด และเป็นไปตามแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ 3. ด้านการส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้บุคลากรนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ตามหลักผู้นำต้องทำก่อน พร้อมสนับสนุนให้ประชาชน ชุมชน สามารถช่วยตนเอง มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามหลักการพัฒนา ช่วยเหลือประชาชน ชุมชน เพื่อให้เขาช่วยตัวเองได้ 4. ด้านการส่งเสริมค่านิยมองค์กร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือ ได้ส่งเสริมให้ข้าราชการทำตามหลักค่านิยมองค์กร ทั้งหลัก A B C D E F และ S&P มิติที่ 2 ด้านการเปิดเผยข้อมูล พช.ท่าเรือ ได้มีการเปิดเผยข้อมูลต่อผู้รับบริการและสาธารณชนได้รับทราบ พร้อมทั้งเปิดช่องทางให้บุคคลภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบติดตามประเมินผลการปฏิบัติราชการ เน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน มีการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารสำหรับให้บริการข้อมูลข่าวสาร พร้อมแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบศูนย์บริการข้อมูลข่าวสาร มิติที่ 3 ด้านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน โดยเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติราชการ โดยมีการแต่งตั้งผู้แทนภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการปฏิบัติราชการของหน่วยงาน อาทิ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล มิติที่ 4 ด้านการเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม ผ่านหลักการพอเพียง มีความพอเพียงในการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง วินัยผ่านการยึดมั่นและรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง สุจริต โดยการมีความซื่อตรงและความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นยืนหยัดในการรักษาความจริงความถูกต้อง จิตอาสา เป็นผู้ที่ใส่ใจต่อสังคมสาธารณะ และอาสาลงมือทำอย่างใดอย่างหนึ่ง มิติที่ 5 ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงาน โดยการจัดสถานที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดภัย ก่อให้เกิดสภาพการทำงานที่ดี ถูกสุขลักษณะ ข้าราชการสามารถใช้ศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มความสามารถ เกิดความร่วมมือร่วมใจ และการมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้น ทำให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าเรือ มีการบริหารจัดการด้วยหลักความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ ข้าราชการมีทัศนคติวิธีคิดที่ยึดมั่นในหลักคุณธรรม หน่วยงานสามารถเป็นแบบอย่างด้านคุณธรรม ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายและความร่วมมือของภาคประชาชนให้เกิดขึ้น